โรงเรียนกระบุรีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงา ภูเก็ต ระนอง เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ประจำอำเภอ ตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หมู่ สอง ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง บนเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ สามงาน เก้าสิบสาม ตารางวา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยได้จัดการศึกษาพัฒนาสู่มาตรฐานสากล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ดสิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คน โรงเรียนกระบุรีวิทยา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินการนิเทศการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์คือ พัฒนารูปแบบการนิเทศ ติดตาม การประเมินผลภายในของโรงเรียนกระบุรีวิทยา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ให้สูงขึ้น ด้วยกระบวนการนิเทศแบบ RISE Model กรอบแนวคิดในการออกแบบ รูปแบบการนิเทศ RISE Model ได้ประยุกต์ใช้แนวคิดการนิเทศแบบร่วมพัฒนาวิชาชีพ Cooperative Professional Development โดยยึดแนวทางการเป็นกัลยาณมิตร การดำเนินการนิเทศภายในของโรงเรียนกระบุรีวิทยา ได้ดำเนินการนิเทศตามลำดับขั้นตอนตามรูปแบบ RISE Model คือ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาปัญหา Researching เป็นขั้นตอนการศึกษาเพื่อเลือกประเด็นที่จะปรับปรุงโดยอาศัยข้อมูลเป็นฐาน ขั้นตอนที่ สอง เสริมสร้างแรงบันดาลใจ Inspiration สร้างแรงบันดาลใจ เสริมกำลังใจในการปฏิบัติงาน ระหว่างการนิเทศทุกขั้นตอน ขั้นตอนที่ สาม นิเทศแบบร่วมพัฒนาวิชาชีพ Cooperative Development Supervision เป็นการนิเทศแบบร่วมพัฒนาวิชาชีพ ปฏิสัมพันธ์ทางการนิเทศระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน โดยยึดแนวทางความเป็นกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ สี่ การประเมินผล Evaluation เป็นขั้นตอนการสรุปผลตามเป้าหมาย และประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนด รวมไปถึงการทบทวน การปฏิบัติในแต่ละขั้นตอนเพื่อปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนกระบุรีวิทยาได้เลือกใช้รูปแบบการนิเทศแบบ Rice Model เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศติดตาม และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนกระบุรีวิทยา จากการดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษาของโรงเรียนกระบุรีวิทยา โดยใช้รูปแบบ Rice Model สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น และมีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต พัฒนาขึ้นจากปีการศึกษาเดิม โรงเรียนกระบุรีวิทยา มีการนำการนิเทศภายในไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้ครูผู้สอนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน รวมไปถึงผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ให้มีการพัฒนาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และการนิเทศภายในมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น